ช่วงนิทานสอนใจ สโนไวท์
ณพระราชวังในเมืองอันแสนสงบสุข มีพระราชาและพระราชินีที่มีพระธิดาที่สดใสน่ารักและมีจิตใจเมตตาชื่อสโนไวท์ ต่อมาไม่นานพระราชินีก็สิ้นพระชนม์ พระราชาจึงอภิเษกสมรสใหม่ซึ่งพระราชินีองค์ใหม่นี้โฉมงามแต่มีจิตใจเหี้ยมโหดและมีความอิจฉาริษยา พระนางโกหกพระราชาว่าได้ส่งสโนไวท์ไปเรียนแต่ที่จริงพระนางสั่งให้ขุนนางนำตัวสโนไวท์ให้ไปอยู่กับบรรดาบ่าวไพร่และให้ใช้งานอย่างหนัก พระนางมีกระจกวิเศษอยู่บานหนึ่ง และพระนางมักจะถามกระจกวิเศษเสมอว่า โอ้มกระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี กระจกก็ตอบทุกครั้งว่า โอ้พระนางนะสิทั่วทั้งปฐพีไม่มีใครงามเกิน เวลาหลายปีผ่านไปสโนไวท์ก็เติบโตขึ้นเป็นสาวสวยและยิ่งสวยขึ้นทุกวันสโนไวท์จะแบ่งอาหารให้สัตว์ต่างๆอยู่เสมอๆด้วยความมีน้ำใจทำให้สโนไวท์กลายเป็นที่รักของทุกๆคนสโนไวท์จึงเป็นหญิงสาวที่มีความสุขเสมอแม้จะต้องทำงานหนักก็ไม่เคยย่อท้อ วันนี้พระราชินีก็ได้เข้ามาถามกระจกวิเศษด้วยคำถามเดิม แต่คราวนี้กระจกวิเศษกลับตอบว่า โอ้สโนไวท์คือหญิงสาวที่งามกว่าใครในปฐพี โอ้ยไม่จริง ข้าต้องสวยที่สุดในปฐพีสิเจ้ากระจกวิเศษเจ้าพูดผิดใช่ไหมเนี่ยฮะ โอ้สโนไวท์คือหญิงสาวที่งามกว่าใครในปฐพี เมื่อพระราชินีใจร้ายได้ยินว่าสโนไวท์หญิงสาวที่เกิดจากพระราชินีองค์ก่อนสวยกว่าก็โกรธมากจึงสั่งนายพรานให้พาสโนไวท์ไปฆ่าในป่าลึก แต่ด้วยความสงสารนายพรานจึงปล่อยสโนไวท์สโนไวท์วิ่งหนีเข้าไปในป่าซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายน่ากลัวมากมายสโนไวท์ทั้งหิวและหวาดกลัวมาก พระองค์วิ่งหนีมาไกลมาก และพบกับเหล่าคนแคระโดยบังเอิญสโนไวท์เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังทำให้คนแคระทุกคนสงสารสโนไวท์จับใจ จึงชวนให้มาพักอาศัยอยู่ด้วยกันสโนไวท์ช่วยทำความสะอาดบ้านคนแคระจนน่าอยู่และจัดเตรียมอาหารไว้ให้คนแคระตอนกลับมาจากการทำงาน จากวันนั้นกระท่อมน้อยของคนแคระก็มีแต่ความสุขเสมอมา อืม บ้านพวกเราน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะ อาหารก็อร่อยกว่าที่พวกเราทำเองตั้งเยอะแน่ <laughs> จริงด้วยจริงด้วยสโนไวท์เป็นหญิงสาวน่ารักจังเลยนะทั้งสวยทั้งมีน้ำใจดีจริงๆเลย ใช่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 ฉันก็เห็นด้วยนะ แต่แล้วพระราชินีก็ทรงทราบจากกระจกวิเศษว่าสโนไวท์ยังไม่ตาย พระนางโกรธมากจึงปลอมตัวเป็นหญิงชรานำแอปเปิลอาบยาพิษมาหลอกให้สโนไวท์กินสโนไวท์กัดแอปเปิลเพียงคำเดียวก็หมดสติล้มลงทันที <laughs> คราวนี้ ฉันจะได้สวยที่สุดในปฐพีสักที พระราชินีใจร้ายพูดพร้อมกับรีบเดินหนีไป เมื่อเหล่าคนแคระกลับมาจากการทำงานก็พบว่าสโนไวท์ถูกยาพิษ คนแคระจึงรีบติดตามพระราชินีใจร้าย พระนางตกใจวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต ทำให้พระนางลื่นตกภูเขาและสิ้นพระชนม์ คนแคระทุกคนต่างก็เศร้าโศก พวกเขาช่วยกันต่อโลงแก้วและนำไปตั้งไว้ที่เชิงเขาสโนไวท์ต้องนอนหลับไปตลอดกาลจนกว่าจะมีเจ้าชายรูปงามที่จะมาช่วยถอนคำสาป วันเวลาผ่านไป นานหลายปี และแล้ววันหนึ่งก็มีเจ้าชายผู้สง่างามขี่ม้าเดินทางผ่านมาพบเข้า เมื่อได้ฟังเรื่องราวจากคนแคระเจ้าชายก็ตรัสว่า สโนไวท์ เธอช่างงดงามเป็นคนมีน้ำใจจริงๆ ฉันกับเหล่าคนแคระจะคอยดูแลเธอเอง เจ้าชายทรงหลงรักสโนไวท์ทันทีที่พบเห็น และสงสารอย่างจริงใจจึงก้มลงจุมพิตสโนไวท์อย่างทนุถนอม ทันใดนั้นสโนไวท์ก็ฟื้นขึ้นเจ้าชายและเหล่าคนแคระต่างดีใจกันมาก หลังจากนั้นไม่นานเจ้าชายก็พาสโนไวท์กลับไปยังปราสาทและอภิเษกสมรสครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ทำความดีก็มักจะได้รับสิ่งที่ดีเสมอ
นิทานสอนใจเรื่องลูกหมูสามตัว
ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีครอบครัวหมูครอบครัวหนึ่งที่มีลูกหมูน่ารักสามตัว แม่หมูต้องการสอนให้ลูกๆรู้จักช่วยเหลือตัวเอง แม่หมูจึงให้ลูกหมูทั้งสามออกจากบ้านเพื่อไปเผชิญโชคตามลำพัง หมูใหญ่บอกน้องๆว่า ต่อไปเนี้ยเราต้องฝึกการดูแลตัวเองตามที่แม่สั่งแล้วนะ เรามาสร้างบ้านของตัวเองดีกว่าทุกคนเห็นด้วยหรือเปล่า หมูเล็กกับหมูกลางต่างเห็นด้วย ลูกหมูทั้งสามจึงตกลงกันว่าจะสร้างบ้านเป็นของตนเองและอยู่ลำพังโดยไม่มีแม่หมู เจ้าหมูเล็กจอมเกียจคร้านใช้เวลาสร้างบ้านไม่กี่ชั่วโมง ก็สร้างบ้านเสร็จ แล้วก็รีบไปวิ่งเล่นซุกซน หมูเล็กสร้างบ้านด้วยฟางหลังเล็กๆที่ดูไม่แข็งแรงนัก เฮ้ยชยโย บ้านฟางของฉันน่ะเสร็จแล้วเข้าไปนอนในบ้านดีกว่า โดยหารู้ไม่ว่าตอนเนี้ยในหมู่บ้านมีหมาป่ามาป้วนเปี้ยนคอยจับสัตว์ในหมู่บ้านเป็นอาหาร ทันใดนั้นเอง หมาป่าใจร้ายปรากฏตัวขึ้น มันเดินไปที่ประตูบ้านฟางแล้วยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์มันเคาะประตูเรียกลูกหมูเล็ก ก๊อกก๊อก เปิดประตูหน่อยเจ้าหมูตัวน้อยเปิดประตูที พอได้ยินหมูเล็กก็รู้ทันทีว่าเป็นเสียงหมาป่าเจ้าเล่ห์จึงตอบไปว่า เฮ้ยไม่เอาไปไปอย่ามาจู้จี้หมาป่าตัวดีไปให้ไกลๆเลย เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าหมาป่าจึงคำรามด้วยความโกรธ อ้ายไม่เปิดก็ไม่เป็นไร ฉันหมาป่าใหญ่จะเป่าให้บ้านเปลวแปล หมาป่าเป่าลมราวกับพายุพัดบ้านฟางพังในพริบตา หมูเล็กรีบวิ่งไปหลบที่บ้านของลูกหมูกลางที่สร้างด้วยไม้ ที่ดูไม่แข็งแรงเท่าใดนัก เจ้าหมาป่าไม่รอช้ามันตรงไปเคาะประตูบ้านหมูกลางทันที อ๋อ บ้านหลังนี้สร้างด้วยไม้นี่นาแต่ก็คงไม่สามารถโซ่พลังของหมาป่าอย่างฉันได้หรอก หมาป่าจึงเคาะประตูบ้านไม้ของหมูกลาง ก๊อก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 เปิดประตูหน่อยเจ้าหมูตัวน้อยเปิดประตูที เมื่อหมูกลางได้ยินดังนั้นก็ตอบกลับไปว่า ไม่เอาไปไปอย่ามาจู้จี้หมาป่าตัวดี ไปให้ไกลๆเลยนะ เจ้าหมาป่าโมโหมากมันจึงตอบกลับไปว่า เอ้ยไม่เปิดก็ไม่เป็นไร ฉันน่ะหมาป่าใหญ่จะเป่าให้เปลวไปอีกเหมือนกัน หมาป่าเป่าลมใส่บ้านไม้ของหมูกลางจนปลิวไปไกล ลูกหมูทั้งสองวิ่งไปหลบที่บ้านพี่หมูใหญ่ที่ทำด้วยอิฐดูแข็งแรงเพราะพี่หมูใหญ่มีความอดทนขยันขันแข็งและมีความพยายามในการสร้างบ้านซึ่งกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานเจ้าหมาป่าเห็นเข้าก็แปลกใจ เอ้ย นี่บ้านหลังนี้ทำด้วยอะไรเนี่ยดูพิลึก อืม แต่ไม่เป็นไร ฉันจะเป่าให้เปลวไปด้วยเหมือนกันล่ะ <laughs> มันตรงไปเคาะประตูบ้านอิฐทันทีแต่หมูใหญ่ไม่ยอมเปิดประตูให้มันจึงเป่าอย่างสุดแรง อ้า ปะจู คราวนี้ไม่ว่าเจ้าหมาป่าจะเป่ายังไงบ้านอิฐก็ไม่มีท่าทีจะปลิวเหมือนบ้านฟางและบ้านไม้เลย เจ้าหมาป่ายังคงเป่าอยู่อย่างนั้นอ้า เหนื่อย จนในที่สุดก็เป็นลมล้มพับไป ลูกหมูทั้งสามดีใจมากลูกหมูเล็กและลูกหมูกลางให้สัญญากับพี่หมูใหญ่ว่าจะไม่ขี้เกียจสร้างบ้านแบบง่ายๆอีกแล้วและจะตั้งใจสร้างบ้านอิฐที่แข็งแรงทนทานเหมือนพี่หมูใหญ่ ต่อไปเนี่ยหมูเล็กกับหมูกลางจะขยันเหมือนพี่หมูใหญ่นะครับพี่สอนเราสร้างบ้านด้วยนะนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความขยันอดทนแม้จะลำบากก็นำมาซึ่งความสำเร็จ
ช่วงนิทานสอนใจ หนีเสือป่าจระเข้
ณป่าลึกแห่งหนึ่งมีแกะสองพี่น้องที่รักกันมากทั้งสองมักจะวิ่งเล่นบริเวณชายป่าด้วยกันด้วยความสนุกสนานอยู่เป็นประจำ เก่งจริงน้องแกะก็ตามพี่แกะให้ทันสิมาเลยมาเลย พี่แกะก็ชอบแกล้งน้องสนุกสนุก พี่แกะก็อย่าวิ่งเร็วนักสิฉันตามพี่ไม่ทันนะ น้องแกะก็ชอบอ้อนพี่ ทั้งสองพี่น้องไม่เคยทะเลาะกันเลยรักใคร่กลมเกลียวกันเสมอมา เฮ้น้องแกะวันเนี้ยพี่มีขนมมาฝากด้วยนะ ขอบคุณค่ะพี่แกะใจดีจังเลย มีอะไรพี่น้องก็จะแบ่งปันกัน สองพี่น้องก็ยังคงมาวิ่งเล่นบริเวณชายป่าเหมือนทุกๆวัน อยู่มาวันหนึ่งก็มีเจ้าเสือร้ายปรากฏตัวขึ้น
จะหนีไปไหน มาให้พี่เสือหม่ำซะเท่ๆ
เจ้าเสือร้ายยิ้มอย่างดีใจ เฮ้ยช่วยด้วยเสือกำลังจะมากินเราแล้วพี่แกะช่วยหนูด้วยฮะ น้องแกะร้องบอกพี่แกะ เอ้ยพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวเจ้าเสือมันจะมาจับพี่กินเป็นอาหารเอ้ย พี่แกะร้องบอกน้องแกะ พี่ต้องให้ฉันไปก่อนสิเพราะฉันเป็นน้องนะ เฮ้ยพี่ต้องไปก่อนสิเพราะเป็นพี่นะ แกะสองพี่น้องต้องวิ่งหนีเสืออย่างไม่คิดชีวิต ทำให้ลืมไปว่าเป็นพี่น้องกันต้องรักและช่วยเหลือกัน แล้วก็เกี่ยงกันที่จะวิ่งหนีก่อน แกะสองพี่น้องวิ่งหนีไปได้ไม่นานก็เจอกับจระเข้จอมตะกละเข้า
เอ้ย มามะ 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 มาให้พี่จระเข้จับกินเป็นอาหารซะดีๆ
จระเข้ตะโกนบอกแกะสองพี่น้อง ช่วยด้วยจระเข้จะมากินเราแล้วพี่แกะช่วยหนูด้วย น้องแกะร้องบอกพี่แกะเจ้าจระเข้จึงพูดว่า
อาจะหนีไปไหน มาให้พี่จระเข้สุดหล่อกินซะดีๆนะมาเร็ว
เอ้ยพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวเจ้าจระเข้มันจะจับพี่กินเป็นอาหารน่ะเฮ้ย พี่แกะร้องบอกน้องแกะ เฮ้ยพี่ต้องให้ฉันไปก่อนสิเพราะฉันเป็นน้องนะ อุ้ยพี่ต้องไปก่อนสิเพราะเป็นพี่นะ แกะสองพี่น้องต้องวิ่งหนีจระเข้อย่างไม่คิดชีวิต พวกมันจึงต้องวิ่งกลับทางเดิมอีก เจ้าแกะสองพี่น้องก็ยังคงวิ่งหนีโดยเกี่ยงกันเช่นเดิม แต่เมื่อวิ่งกลับมาก็ต้องเจอกับเจ้าเสือ แกะสองพี่น้องหมดทางหนี เฮ้ย ทำยังไงดีเราหนีเสือป่าจระเข้ก็แล้วสิ แกะสองพี่น้องต่างตกใจกลัว เมื่อแกะสองพี่น้องสำนึกได้พี่น้องต้องรักกันและต้องสามัคคีกันทำให้มีสติและคิดแผนการขึ้นมาได้ นี่น้องแกะ น้องแกะทำตามที่พี่บอกนะ พี่แกะซุบซิบบอกวิธีให้น้อง ทั้งเสือและจระเข้ไม่รอช้าพวกมันพุ่งเข้าหาพร้อมกันอย่างมุ่งร้าย ฉันนับแล้วนะหนึ่งสองสามกระโดดเลยพี่แกะ ในจังหวะนั้นเองแกะทั้งสองพร้อมใจกระโดดหนีทำให้เสือและจระเข้ชนกันอย่างแรงจนสลบไปทั้งคู่ พี่น้องแกะจึงรอดมาได้ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทั้งสองยิ่งรักกันมากยิ่งขึ้นและไม่คิดที่จะเดินเข้าไปในป่าลึกแห่งนี้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักและความสามัคคีจะทำให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้
เป็นพี่เป็นน้องครอบครัวเดียวกัน รักใครกลมเกลียวสายใยเดียวกัน ใจ พี่น้องผูกพันแม้เราจะทะเลาะกันไม่ขอโกรธกัน
ใช่แล้ว
พี่น้องกันเราให้อภัย เป็นพี่เป็นน้องครอบครัวเดียวกัน รักใครกลมเกลียวสายใยเดียวกัน
ใจ พี่น้องผูกพันแม้จะเกิดเรื่องใดไม่ขอทิ้งกัน
พี่น้องกันช่วยกันไว้ก่อน รักพี่รักน้องของเรารักพี่รักน้องของเรา เราพี่น้องปรองดองพ่อแม่ก็สุขใจ
พี่น้องจะรักกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวพี่น้องจะรักกัน
จะสร้างสุขในครอบครัว เป็นพี่เป็นน้องครอบครัวเดียวกัน รักใครกลมเกลียวสายใยเดียวกัน ใจ พี่น้องผูกพันแม้เราจะทะเลาะกันไม่ขอโกรธกัน พี่น้องกันเราให้อภัย เป็นพี่เป็นน้องครอบครัวเดียวกัน รักใครกลมเกลียวสายใยเดียวกัน
ใจ พี่น้องผูกพันแม้จะเกิดเรื่องใดไม่ขอทิ้งกัน
พี่น้องกันช่วยกันไว้ก่อน รักพี่รักน้องของเรารักพี่รักน้องของเรา เราพี่น้องปรองดองพ่อแม่ก็สุขใจ
พี่น้องจะรักกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวพี่น้องจะรักกัน
จะสร้างสุขในครอบครัว
พี่น้องจะรักกัน
จะสร้างสุขในครอบครัว
ช่วงนิทานสอนใจ เรื่องกบเลือกนาย
ณ บึงแห่งหนึ่งมีกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ พวกมันต่างก็มีชีวิตอย่างสุขสบาย เพราะเป็นบึงที่อุดมสมบูรณ์มีอาหารมากมาย และพวกกบก็อยู่อย่างสงบสุขมาเป็นเวลาช้านาน พวกกบจะว่ายน้ำและหยอกล้อกันเล่นตลอดทั้งวัน พอนานๆเข้า พวกมันก็เกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย
ออบออบ วันนี้เราจะเล่นอะไรกันดีอ่ะว่ายน้ำกันทั้งวันฉันเบื่อแล้วล่ะออบ
กบตัวหนึ่งเปรยขึ้นมา
จริงด้วยนะ วันๆไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยอ่ะ ฉันว่าชีวิตแบบเนี้ยน่าเบื่อจริงๆ
กบอีกตัวพูดเสริม ในวันหนึ่ง พวกมันจึงนัดชุมนุมเพื่อหารือกันว่าจะทำอย่างไรให้ชีวิตสนุกมากยิ่งขึ้น
อืม พวกเราน่าจะสวดอ้อนวอนต่อเทวดานะ ขอให้ส่งผู้คุ้มครองมาดูแลพวกเราอ่ะ
กบตัวหนึ่งเสนอแนะ
จริงด้วย ฉันว่ามีผู้คุ้มครองก็ดีเหมือนกันนะ พวกเราจะได้เล่นสนุกและก็ปลอดภัยด้วยนะ
กบตัวอื่นๆต่างก็พากันเห็นด้วย
ฉันว่าเทวดาน่าจะมีอะไรสนุกสนุกให้พวกเราเล่นกันมากกว่านี้นะ พวกเรามาสวดอ้อนวอนกันดีกว่า
พวกมันจึงพร้อมใจกันสวดอ้อนวอนต่อเทวดา คำอ้อนวอนของกบได้ผล เทวดาส่งขอนไม้มาให้พวกมันท่อนหนึ่ง บรรดากบต่างดีใจที่เทวดาส่งผู้คุ้มครองมาให้ พวกมันพากันโดดขึ้นไปเกาะอยู่บนขอนไม้นั้น
ชัยโย มีของเล่นใหม่ๆแล้ว โอ้โหว้าวสนุกจังเลย เทวดาใจดีจังเลยชัยโย ขอบคุณครับ
พวกกบต่างร้องดีใจที่ได้ของเล่นใหม่ ขอนไม้นั้นไม่มีชีวิตจึงได้แต่เพียงลอยน้ำนิ่งอยู่ ดังนั้นไม่นานพวกกบจึงเกิดความเบื่อหน่ายต่อขอนไม้นั้น
ฉันว่าขอนไม้ไม่เห็นจะสนุกเลย ฉันน่ะเบื่อแล้วล่ะ
กบตัวหนึ่งออกความเห็น
ฉันว่าเทวดาน่าจะมีอะไรสนุกสนุกให้พวกเราเล่นกันมากกว่านี้นะ พวกเรามาสวดอ้อนวอนกันอีกดีกว่า
พวกมันจึงพร้อมใจกันสวดอ้อนวอนต่อเทวดา พวกมันจึงพากันสวดอ้อนวอนเทวดาอีกครั้งเพื่อขอผู้คุ้มครองใหม่ เทวดาเกิดความรำคาญกบที่ไม่รู้จักพอจึงส่งนกกระสาตัวหนึ่งลงมาให้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย พวกเราไม่เอาแล้ว โอ้ย ท่านเทวดามาเอาคืนไปเถอะ ช่วยด้วย
พวกกบร้องขอต่อเทวดา แต่ก็สายไปเสียแล้ว เมื่อนกกระสามาถึงก็เริ่มจับกบฝูงนั้นกินเป็นอาหาร ทีละตัวทีละตัวจนหมดทั้งฝูง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ
ช่วงนิทานสอนใจ เรื่องปูใหญ่กับปูน้อย
ที่บริเวณชายหาดแห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆทำให้มีสัตว์ตัวเล็กๆมากมายมาอาศัยอยู่ ซึ่งก็รวมถึงบรรดาสัตว์น้ำที่เรียกว่าปูด้วย ขณะนี้มีเจ้าปูน้อยตัวหนึ่งกำลังเดินง่วนไปมาตามแนวชายหาดแห่งหนึ่ง ท่าเดินของมันที่เฉไฉไปมาดูน่าขบขันนัก ทันใดนั้นเองก็มีเสียงหนึ่งร้องทักขึ้นว่า
เจ้าหนูกำลังจะไปที่ไหนเหรอ เจ้าจะไปทางเหนือ ทางใต้ ตะวันออก หรือว่าตะวันตกล่ะ
เมื่อปูน้อยหันไปมองมันก็พบกับปูใหญ่ตัวหนึ่งเข้าปูน้อยหันไปตอบว่า
ผมกำลังจะไปหาอะไรกินตรงนู้นนะครับ
ปูใหญ่เห็นว่าเจ้าปูน้อยเดินเฉไปเฉมาดูน่ารำคาญเหลือเกินจึงพูดเป็นเชิงสอนว่า
ถ้าเช่นนั้น เจ้าจงเดินให้ตรงทางหน่อย ถ้ายังเดินเฉียงไปเฉียงมาแบบเนี้ย เจ้าคงไปไม่ถึงไหนแน่นอน
แต่ผมก็เดินแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่ครับ
ปูน้อยแย้ง
ปูตัวไหนเขาเดินเฉฉายไปมาอย่างเจ้าบ้างล่ะ ช่างน่าขำจริงๆ
ปูใหญ่พูดอย่างอวดรู้ปูใหญ่หัวเราะเยาะเจ้าปูน้อยอย่างขบขัน
ถ้าเช่นนั้นลุงช่วยกรุณาเดินให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ ว่าการเดินให้ตรงๆน่ะเขาทำกันยังไงอ่ะ
ปูน้อยขอร้องให้ปูใหญ่สอนวิธีที่ทำให้เดินได้ตรงทางมันดีใจมากที่จะได้เรียนรู้การเดินแบบใหม่จึงตั้งใจดูอย่างมาก
อ๋อ ได้สิ คอยดูดีๆนะ ข้าจะเดินให้เจ้าดูเป็นตัวอย่าง
ปูใหญ่ตอบอย่างภูมิใจ ว่าแล้วปูใหญ่ก็เริ่มสาธิตวิธีการเดินให้ตรงกับปูน้อยมันเริ่มก้าวเดินเดินและเดิน แต่เอ๊ะท่าเดินของมันสายไปสายมาไม่ต่างจากเจ้าปูน้อยเลย เมื่อปูน้อยเห็นเช่นนั้นมันจึงพูดขึ้นว่า
โธ่เอ้ยลุงก็ไม่ได้เดินตรงไปกว่าผมเลยสักนิดนะ
แต่ข้าว่าข้าเดินตรงกว่าเจ้านะ
เจ้าปูใหญ่ตอบ
ไม่จริงหรอกผมคิดว่าบรรพบุรุษของเราก็คงเดินด้วยท่าทางแบบนี้ด้วยกันมาตลอดนั่นแหละครับคุณลุง
เจ้าปูน้อยตอบ ว่าแล้วเจ้าปูน้อยก็เดินจากไปปล่อยให้เจ้าปูใหญ่ยืนหน้าจ๋อยอยู่ตรงนั้น ถูกต้องแล้วครับธรรมชาติของปูก็ต้องเดินเฉไปเฉมาน้องๆคงไม่ทำตัวเหมือนปูใหญ่นะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าว่าแต่เขาตัวเราเป็นเสียเอง